เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับนี่เลยฮะ Immu Collagen นะครับคอลลาเจนกลิ่นส้มของอามาโดนะครับตัวนี้กลิ่นส้มชงง่ายไม่มีน้ำตาลไขมัน 0% ด้วยนะครับนี่ไม่ได้ขายผ่านทีวีมาร่วมครึ่งปีพอดีเลยนะครับวันนี้กลับมาจัดโปรโมชั่นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงการตลาดนะที่เราแบบว่าแถมเยอะๆนะครับซึ่งวันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์แถมเยอะให้เหมือนเดิมในช่วงเทศกาล10 เดือน 10นะครับวันนี้เรากำลังพูดถึง Immu Collagen ไซส์100 กรัมหรือว่า 100,000 มิลลิกรัมทานได้ร่วม 1 เดือนนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลักการแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้ขายดีก็คือเงินบาทเดียวกันที่เราเนี่ยนะครับต้องเสียเงินซื้อวิตามินซีเพื่อเอาเข้าร่างกายเนี่ยตัวผมเองนะครับปกติเปิดตู้เย็นมามีแบบพร้อมดื่มบ้างมีแบบเปิดตู้มานะครับเป็นแบบเม็ดบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยเสียเงินเพื่อดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเนี่ยด้วยวิตามินซีนะครับประมาณวันละ20 บาททีนี้ก็เลยสร้างแรงบันดาลใจว่าโอ้เราเป็นเจ้าใหญ่เรื่องคอลลาเจนลองเอาคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาผสมกับวิตามินซีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายครับพอเป็นเจ้าใหญ่เราก็ทำราคาได้ดีนั่นเองนะครับก็เลยออกมาเป็นสูตรนี้นะครับซึ่งวันนี้ขอเน้นย้ำก่อนเลยว่า Immu Collagen กระป๋องนี้นะครับมีส่วนผสมนะครับของวิตามินซีซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับตั้งแต่สารสกัดจากพลูคาวนะครับสารสกัดจากกระเทียมสารสกัดจากมะตูมแล้วก็สารสกัดจากขิงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็กินเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแยกแบบว่าเป็นเม็ดเป็นแคปซูลหลายๆอย่างอยู่แล้วแต่เราเนี่ยก็ใส่เข้าไปในผงที่เราเก่งแบบนี้ชนิดชงดื่มให้นั่นเองนะครับแล้วนอกจากนั้นอย่างที่บอกไปว่าใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะใส่เข้าไปในกระป๋องนี้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยนะครับว่านี่ครับไปดูผู้ใช้จริงนี่คือแม่อูในวัย60 ปีนะครับหลังจากที่เป็นผู้ใช้จริงของเราเนี่ยมาร่วมปีกว่าแล้วนะครับเพราะว่าตอนใกล้เกษียณเนี่ยแกก็ยังทำงานเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะเจอคนเยอะๆนะครับก็รู้สึกว่าต้องใส่ใจตัวเองเพื่อให้ร่างกายเนี่ยนะครับพร้อมที่จะทำงานตลอดเวลานะครับเลยออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่นะครับแล้วเลือกเสริมวิตามินซีด้วย Immu Collagen นะครับได้ทั้งคอลลาเจนได้ทั้งวิตามินซีทุกวันนี้ครับนี่สดใสมีความสุขนะครับในวัยใกล้เกษียณแบบนี้นั่นเองนะครับและนี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วหายไปกว่าครึ่งปีครับ Immu Collagen กระป๋องละ 1,590 บาทเราบอกอยู่แล้วว่าซื้อ 2 กระป๋องครับจาก 3,180 บาทลดเหลือ 1,990 บาทซื้อ 2 แถม 2 ซื้อ 2 แถม 4 นะครับซึ่งอันนี้เป็นโปรโมชั่นมาตรฐานท่าปกติของเราแต่วันนี้หยิบมือถือขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกันมีแค่ on air นี้กับ 1,000 สิทธิ์นะครับกลับมาให้ในรอบครึ่งปีนะครับเป็นซื้อ 2 แถม 6 ไปเลยครับ 800,000 มิลลิกรัมกินได้ 8 เดือนจ่ายแค่ 1,990 บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้กลับมาซ้ำให้นะครับหลังจากหลายคนบอกว่าเอ๊ะหายไปไหนทำไมโปรโมชั่นมันตึงจังเลยทำไมขาย 3 กระป๋อง 1,590 ทำไมขาย 4 กระป๋อง 1,990 นะครับวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับใครหยิบมือถือเอาไปเลย 8 กระป๋องเป็นซื้อ 2 แถม 6 แบบนี้เลยนะครับจ่ายแค่ 1,990 บาทหรือตกกระป๋องละ248 บาท 75 สตางค์นะครับครั้งแรกในรอบ 6 เดือนของเราเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วคอลลาเจนของ Amado ไซส์ 100,000 มิลลิกรัมเนี่ยไม่เคยถูกกว่า 331 บาทต่อกระป๋องนะครับแต่วันนี้ 1 กระป๋องครับใครโทรทันเหลือเพียงกระป๋องละ 248 บาท 75 สตางค์นี่คือโปรที่ทำให้ทุกคนนะครับได้กินวิตามินซีด้วยเงินบาทเท่ากัน แต่ได้จำนวนวันมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้พิสูจน์กันเลยนะฮะจากที่เราเนี่ยเคยเสียเงิน 20 บาทเข้าร้านสะดวกซื้อซื้อแบบขวดบ้างซื้ออะไรบ้าง แต่ของเราเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะครับอันนี้พูดได้ตามโฆษณาอนุญาตหานะว่ากลิ่นส้มชงง่ายไม่มีน้ำตาลไขมัน 0% ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ถ้าหารกันออกมาแล้ว 1,990 หารด้วย 800,000 มิลลิกรัมกินได้ร่วม 8 เดือนแบบนี้นะครับ1เดือนเนี่ยมี 31 วันนะครับจะตกวันละ 8 บาทเท่านั้นย้ำเลยนะครับจะได้กินวิตามินซีได้กินคอลลาเจนของอามาโดเนี่ยวันละ 8 บาทเท่านั้นแต่ต้องหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado ตอนนี้เท่านั้นนะครับไปดูผู้ใช้จริงอีกคนครับนี่คือคุณตุ๊กตานะครับที่ต้องบอกว่างานเนี่ยไม่สามารถกะตามปฏิทินได้นะครับบางทีเนี่ยก็จะต้องติดตามนะครับเจ้านายไปที่ต่างๆนะครับคราวนี้ก็เลยหันมาใส่ใจตัวเองครับทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับพักผ่อนให้เพียงพอทุกวันนี้กิน Immu Collagen ไปด้วยไปดูคุณตุ๊กตาทุกวันนี้ครับนี่สดใสมีความสุขแต่ทุกคนจะมีความสุขได้ด้วยการหยิบมือถือแล้วรับโปรโมชั่นนี้ที่ไม่ได้จำหน่ายมากว่าครึ่งปีนะครับซื้อ 2 แถม 2 ซื้อได้ตามปกติแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะตอนนี้นะในแคตตาล็อกก็คือซื้อ 2 แถม 1 แบบนี้ 1,590 บาทนะครับโปรโมชั่นในทีวีคือซื้อ 2 แถม 2 อย่างมากรายการสดซื้อ 2 แถม 4 นะครับแต่วันนี้ช่วง 10 เดือน 10 ครับเป็นซื้อ 2 แถม 6 มีอยู่จริงนะครับอ้าวรีบโทรครับ 8 กระป๋อง 1,990 บาทหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าลูกค้าประจำลดไหมลดด้วยนะครับเหลือเพียง 1,890 บาทลดไปอีก100แบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 31 ธันวาคม 2567